สวัสดีครับ พบกับครูภูมิภิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
การบำรุงรักษาดิน
เด็กๆยังจำได้ไหมว่าเมื่อคาบเรียนที่แล้วเราได้รู้จักกับประเภทของดินกันไปแล้วนะคะ แต่ว่ามีใครในห้องที่เคยปลูกต้นไม้กันบ้างหรือเปล่าคะ เคยปลูกกันเยอะแยะเลยนะคะ ดีใจจังเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นมีใครเคยใส่ปุ๋ยหรือพรวนดินกันบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่เลยครับคุณครู
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการบำรุงรักษาดินกันค่ะ
ทำไมเราต้องบำรุงรักษาดินกันด้วยล่ะครับคุณครู
ก็เพราะว่าดินที่ปลูกต้นไม้นั่นมักจะเสื่อมสภาพได้ง่าย ดังนั้นเราจึงต้องเรียนรู้วิธีการบำรุงรักษาดินไม่ให้เสื่อมโทรมค่ะ วิธีการบำรุงรักษาดินมีหลายวิธีดังนี้ คือการใส่ปุ๋ย การเติมแร่ธาตุและธาตุอาหารที่จำเป็นให้แก่ดินค่ะ
เอ ว่าแต่ว่าการใส่ปุ๋ยจะช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์ได้จริงๆหรอครับ
ถ้าพัดสงสัยนะคะ เรามาทำการทดลองสนุกๆมาตอบข้อสงสัยกันดีกว่า
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
การทดลองนี้มีชื่อว่า ปุ๋ยช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์จริงหรือไม่ โดยพี่ได้เตรียมอุปกรณ์การทดลองให้น้องๆไว้แล้วครับ ซึ่งได้แก่ต้นไม้ชนิดเดียวกัน และมีขนาดเท่ากัน2ต้นที่อยู่ในกระถาง ปุ๋ย พลั่วตักดิน น้ำและบัวรดน้ำครับ
ส่วนวิธีการทดลองนั้นก็เริ่มจากตักปุ๋ยใส่ต้นไม้ที่อยู่ในกระถางใบแรก คลิกที่ช้อนตักดินเพื่อตักปุ๋ยได้เลยครับ ต่อมาก็รดน้ำให้ต้นไม้ทั้งสองกระถางในปริมาณเท่ากัน คลิกที่บัวรดน้ำเพื่อรดน้ำต้นไม้ทั้งสองกระถางได้เลยครับ จากนั้นพี่จะนำต้นไม้ทั้งสองกระถางไปวางในที่ที่แสงส่องถึง สังเกตและรดน้ำให้ต้นไม้ทั้งสองกระถางเป็นเวลา1 สัปดาห์ครับ และจดบันทึกการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตระหว่างต้นไม้ในกระถางที่ใส่ปุ๋ยและต้นไม้ในกระถางที่ไม่ใส่ปุ๋ยครับ
เอาล่ะครับ ครบ1สัปดาห์หรือ7วันแล้วนะครับน้องๆ เรามาดูผลการทดลองกันดีกว่า น้องๆลองดูการเจริญเติบโตของต้นไม้ในกระถางทั้งสองนะครับ ว่าเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ใช่แล้วครับน้องๆ จากการทดลองจะเห็นว่าต้นไม้ที่ใส่ปุ๋ยจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าต้นไม้ที่ไม่ใส่ปุ๋ย เราจึงสามารถสรุปผลได้ว่าการใส่ปุ๋ยจะช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดินทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์และพืชก็เจริญเติบโตได้ดีนั่นเองครับ
เอ๊ะว่าแต่เราต้องใส่ปุ๋ยอะไรเพื่อช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้แก่ดินล่ะครับ
ก่อนอื่นนะคะเด็กๆต้องรู้ก่อนว่าปุ๋ยมี2ชนิดคือปุ๋ยอนินทรีย์และปุ๋ยอินทรีย์และเราสามารถใส่ได้ทั้งปุ๋ยอนินทรีย์และปุ๋ยอินทรีย์แต่ต้องใช้สลับกันนะคะ คุณครูคะปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยอนินทรีย์ต่างกันอย่างไรล่ะคะ ปุ๋ยอนินทรีย์ก็คือปุ๋ยที่ได้จากสิ่งไม่มีชีวิตได้แก่แร่ธาตุหรือสารเคมีที่สังเคราะห์ขึ้นค่ะ ส่วนปุ๋ยอินทรีย์นั้นคือปุ๋ยที่ได้จากสิ่งมีชีวิตได้แก่ซากพืชซากสัตว์มูลของสัตว์ค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะตัวอย่างเช่นปุ๋ยคอกที่ทำมาจากมูลสัตว์และปุ๋ยหมักที่ได้จากการนำเศษซากพืชมารดน้ำและหมักรวมกันค่ะ เด็กๆมีใครสงสัยอีกไหมคะถ้าไม่มีใครสงสัยแล้วเรามาดูวิธีการรักษาดินวิธีที่2กันนะคะนั่นก็คือการพรวนดิน
การพรวนดินทำยังไงเหรอครับคุณครู
การพรวนดินทำได้ง่ายมากเลยนะคะพัดเราก็แค่ใช้ส้อมพรวนดินพลิกดินที่อยู่ด้านล่างให้ขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะ
พลอยกับเพลินไปหยิบส้อมพรวนดินมาช่วยพลัดพรวนดินสิคะ
คุณครูครับ หากเราเจอพวกต้นพืชที่ตายแล้วแบบนี้ เราต้องทำอย่างไรเหรอครับ
เราสามารถใช้ส้อมพรวนดินกลบพืชที่ตายเหล่านี้ได้เลยค่ะ เนื่องจากพืชที่ตายแล้วเหล่านี้นะคะจะกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้แก่ดินได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสนุกกันไหมคะ เรามาลองดูวิธีการบำรุงรักษาดินวิธีการต่อไปกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือการปลูกพืชหมุนเวียนค่ะ
การปลูกพืชหมุนเวียนคืออะไรเหรอครับคุณครู
การปลูกพืชหมุนเวียนก็คือการปลูกพืชที่ช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้แก่ดินนะคะสลับกับพืชที่เราปลูกอยู่ค่ะเพราะหากว่าเราปลูกพืชชนิดเดิมติดต่อกันไปนานๆอาจจะทำให้ดินเสื่อมได้นะคะ
แล้วพืชชนิดไหนเหรอคะที่เราจะนำมาปลูก
เรานิยมปลูกพืชตระกูลถั่วนะคะเพราะว่าพืชตระกูลถั่วนั้นจะช่วยเพิ่มธาตุอาหารที่จำเป็นให้แก่ดินค่ะ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
เด็กๆ คะ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการบำรุงรักษาดินวิธีสุดท้ายกันนะคะ แต่ก่อนอื่นครูมีคำถามจะถามนักเรียนทุกคนค่ะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
เด็กๆทราบไหมคะ ชั้นใดของชั้นดินจะมีธาตุอาหารมากที่สุด
ผมว่าน่าจะเป็นชั้นล่างสุดของดินแน่เลยครับ
แต่หนูว่าน่าจะเป็นชั้นบนสุดของดินมากกว่านะคะ
เด็กๆคิดว่าระหว่างพาร์ทกับเพลินใครตอบถูกคะ เก่งมากค่ะเพลินคำตอบก็คือชั้นบนสุดของดินค่ะหรือที่เราเรียกว่าชั้นหน้าดินซึ่งจะเป็นชั้นที่มีธาตุอาหารของพืชมากที่สุดนะคะ
คุณครูคะ อย่างนี้เราก็ต้องดูแลดินชั้นนี้เป็นอย่างดีใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะเพลินเราจะใช้วิธีการปลูกพืชคลุมดินนะคะซึ่งเราจะปลูกพืชยึดเกาะและปกคลุมหน้าดินไว้เพื่อรักษาความชุ่มชื้นในดินไว้ค่ะ
แล้วเราต้องปลูกพืชชนิดใดเพื่อยึดเกาะหน้าดินไว้ครับครู
หญ้าแฝกค่ะ
ทำไมต้องเป็นหญ้าแฝกด้วยล่ะคะ
เพราะหญ้าแฝกมีรากที่ยาวพันกันนะคะยึดเกาะหน้าดินแน่นและสามารถดูดซับน้ำได้ดีเมื่อเทียบกับพืชอื่นๆและยิ่งไปกว่านั้นนะคะเวลาฝนตกหนักหญ้าแฝกยังช่วยป้องกันการพังทลายของหน้าดินไว้ได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีหญ้าแฝกนะคะก็ยังมีวิธีการรักษาหน้าดินง่ายๆที่เด็กๆอย่างพาร์ทพลอยและเพลินจะทำได้นะคะนั่นก็คือนำฟางหรือใบไม้แห้งมาใช้คลุมหน้าดินแทนเพื่อรักษาความชุ่มชื้นภายในดินได้ค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้ไหมเอ่ยว่าในพื้นที่ที่ลาดชันเช่นบริเวณภูเขาเมื่อมีฝนตกหนักจะเสี่ยงต่อการเกิดดินถล่ม ดังนั้นเราจึงมีวิธีบำรุงรักษาดินบริเวณนั้นด้วยการปลูกพืชแบบขั้นบันไดเพื่อชะลอการไหลบ่าของน้ำและป้องกันการชะล้างหน้าดิน
โดยพืชที่นิยมปลูกมากได้แก่ต้นข้าว เพราะการทำนาข้าวแบบขั้นบันไดจะช่วยเพิ่มเนื้อที่ในการเพาะปลูกและเป็นการรักษาหน้าดินไม่ให้ถูกชะล้างไป ปัจจุบันจึงมีการทำนาแบบขั้นบันไดเกิดขึ้นค่ะ ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
การใส่ปุ๋ยจะช่วยเติมสารอาหารและแร่ธาตุให้แก่ดินทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีและรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ ส้อมพรวนดินเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการพรวนดินเพื่อให้ดินมีความโปร่งและร่วนซุยมากขึ้นครับ ถั่วแดงเป็นพืชที่อยู่ในจำพวกพืชตระกูลถั่วซึ่งช่วยเติมแร่ธาตุให้แก่ดิน การทำนาแบบขั้นบันไดเป็นวิธีที่ช่วยชะลอการไหลของน้ำและช่วยลดการพังทลายของหน้าดินทำให้ดินชั้นบนที่มีธาตุอาหารอยู่มากไม่ถูกน้ำชะล้างไปครับ หญ้าแฝกเป็นพืชที่เรานำมาปลูกคลุมดินเพื่อรักษาความชุ่มชื้นของดิน นอกจากนี้หญ้าแฝกยังเป็นหญ้าที่มีรากยาวซึ่งช่วยยึดเกาะและป้องกันการพังทลายของหน้าชั้นดินได้อีกด้วยครับ หมดเวลาสำหรับวันนี้แล้วนะครับน้องๆไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ขอขอบคุณสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ